สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่กับตัวNissan Navara Black Edition นะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab ตัวสูงนะครับ เป็นตัว Smart Cab ตัวสูงนะครับสำหรับตัว Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 2,500 เป็นรถปี 2019 นะครับ ที่ใช้งานน้อยๆเลยนะ คันนี้ไมล์29,000 โลนะครับ ที่สำคัญราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับ คันนี้นะครับปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 529,000 บาทนะครับสำหรับตัว Nissan Navara Black Edition คันนี้เป็นเครื่อง 2 2.5 หรือเครื่อง 2005 นะครับ เป็นรถปี 19 นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแบรนด์นิสสันนะครับ หรือว่าเป็นสาวกของนิสสันนะครับ บอกเลยนะครับสำหรับรถนิสสันรุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่าตัวใหม่ๆเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวออปชันนะครับ ตัวออปชันแล้วก็ในส่วนของความสะดวกสบายเนี่ยนะครับเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับ ซึ่งผิดจากแบรนด์หลักนะครับ ซึ่งผิดจากแบรนด์หลักเลยที่ค่อนข้างจะกักในส่วนของตัวออปชันนะครับ สำหรับในส่วนของตัว Nissan Navara Black Edition 2005 คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2019 ใช้งานน้อยๆเลย ไมล์29,000 โลนะครับ ไมล์29,000 โล เป็นรถปีใหม่ ไมล์น้อยๆนะครับ มาพร้อมกับออปชันเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าให้มานะครับไม่มีกั๊กนะครับ ให้มาไม่มีกั๊กนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime นะครับ ไฟแท้ไฟเดิมติดมากับรถเลยนะครับ กระจังหน้าก็ตกแต่งนะครับเป็นสีดำนะครับ สีดำเงานะครับ มากับพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ มีติดตั้งมาให้นะครับ ไฟหน้าซ้ายขวานะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟ daytime light นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ สติกเกอร์ก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ มีโป่งล้อติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition นะครับ เครื่อง 2.5 6 speed นะครับ คันนี้นะครับ รถปี 2019 ไมล์29,000 โลนะครับ ใครหาอยู่นะครับ อยากได้รถสวยๆนะครับ รถปีสูงๆนะครับ รถไมล์น้อยๆนะครับ บอกเลยที่เพชรยนต์มีให้เลือกนะครับ ทั้งตัวแคปแล้วก็ตัว 4 ประตูนะครับ มีหลายสีนะครับให้เลือกเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่กับตัว นะครับ ตัว Smart Cab คันนี้นะครับ บอกเลยว่านะครับในตัวของเครื่องยนต์นะครับยังคงฟิตฟิตนะฮะเป็นรถปีใหม่ๆ แล้วก็ใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับ ตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับ การันตีไม่มีในส่วนของรถชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว Nissan Navara Black Edition คันนี้ราคา 29,000 บาทนะครับ ในส่วนของสเปคนะครับภายนอกนะครับ จะพาไปชมกันว่าคันนี้นะครับจะได้อะไรมาบ้างนะครับ ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะครับคันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ โป่งซุ้มล้อนะครับ ก็ติดตั้งนะครับ แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ยางได้เป็นยางปี 2017 นะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ สีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับ ก็เป็นชุดแต่งจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัว กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์สีส้มนะครับ เป็นชุดแต่งจากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับนะครับไฟเลี้ยวLED นะครับอยู่ที่ข้างกระจกด้วยนะครับ ในส่วนของตัวกันสาดนะครับ มีติดตั้งมาให้นะครับ เป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นของตรงรุ่นเลยนะครับคันนี้ก็มีนะครับ ใส่กระดูกงูนะครับ เพิ่มเติมเก็บเสียงในส่วนของภายในให้เพิ่มเติมด้วยนะครับคันนี้ได้เป็นกุญแจ smart keyless ด้วยนะครับ สามารถสัมผัสนะครับกุญแจอยู่ในรัศมีนะครับ สามารถเปิดได้ทันทีเลยนะครับ ในส่วนของตัวภายในนะครับ ในส่วนของตัวภายในผมบอกเลยว่าภายในเขาสวยนะครับ ภายในเขาสวยแล้วก็ดูเป็นทรงสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าดูกว้างนะครับ ดูกว้างตกแต่งจะเน้นเป็นในส่วนของสีเทานะครับ คุมเป็นในส่วนของสีดำนะครับ ค่อนข้างที่จะดุดันตามสไตล์ของนะครับแบรนด์นิสสันเลยนะฮะนี่คือสภาพภายในคอนโซลนะครับ มีในส่วนของนะครับจอนะครับจอมีกล้องถอยหลังนะครับ เป็นกล้อง แท้กล้องตรงจากโรงงานเลยนะครับ ติดตรงมาจากโรงงานเลย ในส่วนของระบบแอร์นะครับ ก็เป็นระบบ manual นะครับคันนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ หัวเกียร์ยังคงสวยๆนะครับ พร้อมกับถุงเกียร์นะครับ เดินด้วยด้ายแดงตะเข็บคู่นะครับ ทรงสปอร์ตสปอร์ตเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเองนะครับ บอกเลยว่าออกแบบมาสวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตดูมีราศีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ จะเน้นเป็นในส่วนของ เบาะสีดำนะครับ ตัดด้วยสีส้มนะครับ เดินด้วย ด้ายแดงนะครับด้ายส้มตะเข็บคู่นะครับ เดินด้วยด้ายส้มตะเข็บคู่นะครับ นี่คือสภาพภายในของห้องโดยสารนะครับของนิสสันนาวาร่า Black Edition คันนี้นะครับ นี่เลยเดี๋ยวจะพาชมกันในส่วนของภายในเลยนะครับ บอกเลยว่าในส่วนของตัวภายในเนี่ยนะครับ ในส่วนของตัวออปชันเขาเนี่ยนะครับ ให้มาแบบนะครับไม่มีกั๊กเลยนะครับ เบาะสวยๆตึงๆนะครับ ไม่มีย่นยับยุยี่เลย สภาพในส่วนของตัว ภายในห้องโดยสารนะครับ มีในส่วนของนะครับพรมนะครับ พรมกันน้ำให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสภาพภายในห้องโดยสารนะครับของ Nissan Navara Black Edition นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ เป็นตัวแคปเป็นรถตัวสูงนะครับ นี่เลย ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆรถใหม่ๆนะครับใหม่น้อยๆนะครับ เป็นรถปีสูงด้วยนะครับ เป็นรถปีสูงด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของสภาพภายใน นะครับ จะคุมด้วยในส่วนของสีดำนะครับ หลังคานะครับ หลังคาก็เป็นสีปกติทั่วไปนะครับ จะออกเป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพหลังคานะครับ รถที่บริษัทเพชรยนต์เราการันตีแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ รถสีเดิมไม่มีกลับสีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไมล์เนี่ยนะครับ การันตีไม่มีกอแน่นอนนะครับ ถ้าเอาไปเช็คเจอเอาไปตรวจเจอนะครับรถชนหนักนะครับรถจมน้ำนะครับรถกอไมล์นะครับ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ในส่วนของตัวบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยเราเปิดในนามของบริษัทนะครับ เราเปิดในนามของบริษัทนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สามารถตรวจสอบนะครับสถานที่บริษัทเราได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายขาวแดงดวงใหญ่ๆโตๆนะครับ ในส่วนของกันชนหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาถอดนะครับ ถอดไปทำให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเอามาใส่ติดตั้งให้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ก็จะมีกล้องหลังนะครับ ก็คือกล้องหลังจากโรงงานด้วยนะครับ นี่เลยกล้องหลังจากโรงงานนะครับ ในส่วนของท้ายเนี่ยนะครับ ดูในส่วนของแม็กไลเนอร์เลยนะครับ เป็นแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นจากนิสสันเลยนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่คือสภาพนะครับหลังแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะครับของ Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวถังนะครับ ตัวถังด้านหลังนะครับรถไม่มีแกะนะครับ ตามตะคงตะเข็บนะครับ การันตีแน่นอนไม่มีชนหนัก ไม่โดนก๊อปปี้มาอย่างแน่นอนนะครับ ตามตะคงตะเข็บต่างๆ นี่คือตะเข็บเดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิมๆนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่คือตะเข็บเดิมๆท้ายเดิมๆนะครับรถทุกคันเราตรวจสอบได้เช็คประวัติได้นะครับสำหรับ Nissan Navara Black Edition คันนี้ ลูกค้าท่านไหนหาอยู่นะครับ หรือว่าเป็นสาวกของนิสสันนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย 082 นะครับ 510 4405 นะครับ ดูตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับมานะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้า Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งนะครับ ไฟท้ายนะครับ ของแท้ของเดิม ไฟหน้าของแท้ของเดิมทั้งฝั่งซ้ายและขวานะครับ สภาพไฟท้ายสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยขีดข่วนรอยหมองรอยเหลืองนะครับ ไม่มีละอองน้ำขังอยู่ที่โคมไฟด้วย สภาพสวยๆแวบๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ หรือนะครับเป็นตัว 2.5 นะครับ นี่เลย นะครับสำหรับในส่วนของแบรนด์นิสสันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ในส่วนของตัวออปชันเนี่ยเขาไม่ได้กักนะครับ ไม่ได้กักเหมือนตัว รถนะครับ แบรนด์ตลาดนะครับบ้านเรานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์รองนะครับ แต่บอกเลยว่า ตัวนิสสันเองเนี่ยนะครับไม่แพ้แน่นอนนะครับ ไม่แพ้แน่นอนนะครับ ถึงว่าจะเป็นแบรนด์รองก็จริงนะครับ แต่ว่าในส่วนของความถึกความทนและการใช้งานเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่านะครับสำหรับแบรนด์นิสสันนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่เลยก็สะดวกสบายขับขี่ปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ แค่สัมผัสปลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบต่างๆนะครับ ก็เป็นระบบแบบกดหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของตัว เรือนไมล์เองนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลย นะฮะไมล์29,295 โลนะครับไมล์29,295 โลนะครับ แล้วก็จะมีสถานะบอกนะฮะขณะที่เราเปิดประตูนะครับ ในส่วนของ ตัวกุญแจสตาร์ทนะครับ ก็เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้เป็นกุญแจแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีถลอกลอกล่อนเลยในส่วนของตัวพวงมาลัยเองนะครับ สภาพยังคงสวยๆเงาๆนะครับ พร้อมกับนะครับ ปุ่มอำนวยความสะดวกนะครับ ที่พวงมาลัยทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ บอกเลยว่านะครับในส่วนของตัวออปชันเนี่ยนะครับให้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับไม่แรงด้วยนะครับ นี่ได้เป็นตัว Smart Cab ตัวสูงนะครับ ได้เป็น Smart Cab ตัวสูงราคา 529,000 บาทนะครับ ได้รถปี 2019 ไมล์นะครับ 29,000 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์29,000 โลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ ตัวรถนะครับในตัวรถนะครับนี่เลย นะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับแคปจากด้านหลังนะครับนี่เลย นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวแคปเนี่ยนะครับ ก็ต้องยอมรับแหละนะครับว่าไม่ได้กว้างเหมือนตัว แบรนด์หลักอย่างโตโยต้านะครับ แต่ว่าในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยนะครับสู้ได้แน่นอนนะครับ พร้อมกับออปชั่นต่างๆนะครับคันนี้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Nissan Navara Black Edition นะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Smart Cab นะครับ เรามีสีขาวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนะครับ4ประตูนะครับ เรามีสีแดงนะครับ มีสีแดงแล้วก็ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับ สีดำแล้วก็มีนะครับ สีดำแล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ นะครับต่อเลยนะครับกันเรารีวิวกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับคลิปไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ นี่ก็คือสภาพนะครับห้องเครื่องยนต์ของตัว Nissan Navara Black Edition นะครับดูจากในส่วนของตัวถังนะครับคานหน้าฝั่งด้านซ้ายนะครับคานหน้าเดิมนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับรูกลมๆมนๆแบบนี้เลยนะครับรูเลยไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดนะฮะแล้วก็ตามแก้มต่างๆนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีแกะนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนี่เลยนะครับ ตามตะคงตะเข็บรอยเชื่อมต่างๆสมบูรณ์ มัด นะของซ้ายนะครับแล้วก็ในส่วนหัวน็อตด้านในนะครับที่แกะนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะนะครับ นี่คือโครงสร้างนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีเกานะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านในนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ คันนี้มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ถ้าเป็นระบบเบรก ABS ของนิสสันจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ นี่เลยโครงสร้างด้านในนะครับ เดิมๆสวยๆเนียนๆนะฮะ เดิมๆสวยๆเนียนๆนะครับ ดูในส่วนของคานนะครับ แก้ม นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ เนียนๆสวยๆเลยนะครับ การันตีแน่นอนนะครับรถไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนสำหรับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับสำหรับในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับ โครงสร้างฝั่งด้านขวาเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับมาเช่นเดียวกันนะครับ ตามรูต่างๆนะครับ สภาพกลมๆสวยๆนะครับ สภาพมนๆนะครับ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ แล้วก็ในส่วนของคานนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ แก้มฝั่งด้านขวาหัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ ในส่วนของ น็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆสวยๆเนียนๆเลยนะครับ ไม่แกะไม่มีแกะไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของนะครับโครงสร้างนะครับ คานนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับ ดูได้เลยนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ นี่คือสภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ ก็ไม่มีตัดต่อนะครับสำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ บอกเลยว่านี่คือรถใหม่นะครับ 29,000 โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ เครื่องยนต์กิ๊บกิ๊บนะฮะกำลังม้าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีถอยนะครับ เป็นรถที่ใช้งานมาน้อยนะครับ เป็นรถที่ใช้งานมาน้อย แล้วก็เป็นรถปี 2019 รถปีสูงด้วยนะครับ ใครหาอยู่ราคา 529,000 บาทนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 082510 นะครับ 4405 นะครับ เบอร์นี้ได้เลยนะครับ 082 510 นะครับ 4405 นะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงเองนะครับ ก็ได้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบๆนะฮะ ในส่วนของสติกเกอร์มกมกอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงไม่มีทำสีเก็บสีหรือเคลียร์สีไว้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสีนะครับในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ จะเป็นสีขาวด้านๆแบบนี้นะครับ สีข้างในเนี่ยนะครับจะไม่เงาเหมือนตัวถังนะครับ ด้านนอกนะครับ นี่คือสีเดิมๆเลยนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ ถ้าฝากระโปรงเปิดมาแล้วนะครับ สีมันเงานะครับ สีมันเงาการันตีได้เลยว่ารถนะครับผ่านการทำสีเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วนะครับ นี่คือในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับของตัว Nissan Navara Black Edition คันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่เลย สภาพแห้งกริบเลยนะครับ สภาพแห้งกริบเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ในส่วนของตัว เครื่องยนต์เองนะฮะนี่เลย นี่คือตัวห้องเครื่องยนต์นะครับของ Nissan Navara Black Edition นะครับคันนี้เป็นตัวปี 2019 นะครับใช้งานน้อยๆเลยไมล์29,000 โลนะครับไมล์29,000 โลนะครับแล้วก็การันตีในส่วนของตัวรถนะครับ การันตีไม่มีชนหนักนะครับ อย่างแน่นอนนะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับรถโครงสร้างเดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมไม่ผ่านการ modify นะครับไม่ผ่านการจมน้ำหรือน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่เป็นสาวกของแบรนด์นิสสันนะครับบอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ Nissan Navara Black Edition ปี 2019 นะครับเป็นเครื่อง 2005 หรือ 2.5e นะฮะคันนี้ 2.5e นะครับใช้งานน้อยๆ ไมล์ 29,000 โล ราคา 529,000 บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย 082 นะครับ 510 4405 นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นตัวใบสคบนะครับ ใบสคบนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ แต่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์โอนเป็นของบริษัทเพชรยนต์ก็จะเป็นลำดับที่2นะครับ แต่ว่าบริษัทเพชรยนต์เราไม่ได้ใช้รถนะครับ เราเป็นบริษัทขายรถมือ2นะครับ นี่เลยใบสคบแจ้งหมดเลยนะครับ เป็นนิสสันนาวาร่า Black Edition นะครับ เป็นเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ ราคา 529,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 2019 ไมล์ 29,000 โลนะฮะ นี่เลยนะครับ เลขตัวเครื่องเลขตัวถังระบุที่ใบสคบนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 082510 นะครับ 4405 สำหรับคลิปนี้ผมหมัดเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่าน สวัสดีครับผม